นี่ครับมาชมอีกคันนึงนะครับ นี่ก็เป็นยูดีนะครับ นี่ดูนะแกล้างโม่นะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือวิธีการล้างตูดนะครับล้างท้าย นี่ก็ เป็นปูนที่เหลือนะครับเป็น ไม่หมดนะมันตกค้างอยู่ภายในโม่ปูนก็เลยต้องล้างออกนะครับ ถ้าไม่ล้างนี่มันก็จะติดภายในโม่ปูนนะครับ นี่ ถ้ามันแข็งนี่คือเราต้องเข้าไปในโม่แล้วก็สกัดออกใช่ไหมนะโอ้
อันนั้นคนเขาแบบ มันล้างไม่ดี
อ๋อล้างไม่ดี
ล้างที่คุย
<laughs> ล้างแล้วก็ติดไปเรื่อย
เกลียดล้างแบบนี้
<laughs> อ๋อ
กูไม่ล้างนะวันนี้
เออ <laughs> ปล่อยเลยทิ้งเลย
ปล่อยเลยติดแล้วบาป
เออ
แล้วมันต้องมาถูสกัดทีหลังเลยนะ
อืม เดี๋ยวมันจะหนักโม่เราหนักรถเราอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
ส่งเจอช่างนะ
อ๋อ <laughs> เออ
รถปูนนี่ โดน
ห้ามเกิน5 ตันใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ย
มันเต็มที่มันได้แค่ ไม่เกิน22 7
อ๋อ รวมรถใช่ไหมครับ
เต็มที่21 ตันรวมรถ
อ๋อ รวมรถ11 ตันนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ
รถคันหนึ่งมันจะอยู่ที่12 13
23 ตัน
แล้วปูนนี่เข้าไปด้วย
<laughs>
ไอ้คันเนี้ยมันเคยมาชั่งเนี่ย18 ตันนะตัวเปล่า
อ๋อ18 ตัน
ก่อน
<laughs> นี่ครับคันนี้ก็
ตอนนี้มันเหลือ14 ตัน14 ตัน 3แยกออกไปแล้ว
<laughs> นี่อันนี้คือก็ นี่คือ ตรงบนโม่นะครับ ตรงคายโม่แล้วก็ คายเข้าคายออก นี่อันนี้เป็นยูดีนะครับ เป็นยูดีกินดี อันนี้ก็คือ ตอนที่เราเติมน้ำเข้านี่นะครับนี่ตรงนี้แล้วมันก็จะเข้าข้างบนนะครับ นี่ก็ไว้ใช้เวลาหน้างานนะครับ เวลาไม่มีน้ำใช้นะครับ นี่รถโม่แต่ละคันนี้ บางคันก็สะอาดบางคันก็ <laughs> นี่ครับก็อยู่ที่คนขับด้วยนะครับ นี่ บางคันนี่แบบเลอะเลยนี่ก้าม ติด มีแต่ปูนติดนะครับนี่ ปูนติดมานะครับ คือถ้าเราไม่ล้างแล้วมันก็จะสะสมนะครับ คราบปูนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ล้างมันก็จะติด ติดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ดูสภาพแต่ละคันนะครับ บางคันก็ ดักขาวสะอาดครับ นี่ดูคันนี้ก็ขาวจั๊วะเลยนะครับ นี่ก็จะมีคราบปูนคราบอะไรฝัง นี่ คันนี้ขาวจั๊วะคันนี้ แล้วก็อยู่ที่คนขับดูแลรถด้วยครับนี่คันนี้แบบ สะอาดเอี่ยมเลยนะครับคันนี้ นี่ กระทะมันก็จะเป็นกระทะสีดำนะครับรถโม่ เวลาไปหน้างานเลอะแล้วมันจะสกปรก มันจะติด มันจะ ใช้กระทะดำ เวลาโดนโคลนเดินโดนอะไร <laughs> มันก็จะ เลอะ นี่ รถโม่แต่ละคันครับ นี่มีคำเตือนด้วย หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงครับ เมื่อสัมผัส ควรล้างน้ำสะอาดทันทีระวังเศษคอนกรีตกระเด็น คอนกรีตมีน้ำหนักมากโปรดระวังในการลำเลียงและการกองขณะทำงาน นี่ครับพาชมบรรยากาศ ตรงนี้ก็เตรียมงานใหญ่นะครับ นี่ชมบรรยากาศตอน 5 โมง จะ5 โมงแล้วนะครับ นี่พามาชมรถโม่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ <laughs> พาชมบรรยากาศแล้วก็พาเดินดูรถโม่ปูนนะครับ นี่ บางคันก็สะอาดเอี่ยมอย่างคันนั้นก็สะอาดมากเลยครับ ดากท้ายนี่ขาวจั๊วะเลย บางคันถ้าไม่ล้างนี่ก็เลอะก้ามไปหมดนะครับ มันมีน้ำยานะครับมันจะมีน้ำยา เวลาล้างมันจะออกหมดนะครับมันก็ออกบ้าง ถ้าเราใช้น้ำยามันจะกัดพวกปูนออกนะครับ นี่ ถ้าหมั่นล้างมันก็จะสะอาดนะครับ อยู่ที่พนักงานขับรถด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ หมุนโม่เข้าโม่ออก เวลาปล่อยเวลา ออกนะครับเวลาหมุน เข้าหมุนออกนี่ มันจะเป็นถังหมุนหมุน ผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อย่าง เนี่ยหลักการนี่มันก็จะถ้าหมุนเข้ามันก็จะ ให้ปูนไม่ไหลออกถ้าหมุนออกมันก็เอาปูนออกนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่อย่างคันนี้ก็แบบ รถสวยมากเลยนะครับคันนี้ดูแลรถ ขาวจั๊วะเลยนะครับ นี่จะเป็น UD น่าจะเป็น UD 320 แรงนะครับถ้า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็น UD 3D หรือเปล่า320 แรงม้าหรือเปล่าครับ นี่กระจังหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ กระจังหน้า ไม่รู้ว่ารุ่นไหน อยู่ดีกินดีนะครับ ไปครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ชมรถโม้ปูนนะครับ ไปครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ